สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ ป๊าป๊ากับแม่พา น้องรันรันมาออกกำลังกายที่พืชสวนโลกนะครับเพื่อนๆนี่คือพืชสวนโลกนะครับเพื่อนๆนี่ครับ น้องรันรันก็ปั่นไปนู่นแล้วเพื่อนๆน้องรันรันนี่สามารถปั่นจักรยานแบบนี้ได้ตั้งแต่สามขวบนะเพื่อนๆนี่คือฤดูร้อนเพื่อนๆดูดิ กิ่งไม้ต้นไม้ไม่มีใบเลยเพื่อนๆน้องๆปิดเทอมกันหรือยังเพื่อนๆนี่น้องรันปิดเทอมแล้วนะ เดี๋ยวเทอมหน้าก็จะขึ้นปหนึ่งแล้วเพื่อนๆนี่ นี่ฮะเพื่อน อุปกรณ์ในการออกกำลังก็จะมี
ลาบูบู
ลาบูบู
สปังกี้
สปองกี้ทำเองแล้วก็ น้ำสำหรับนักกีฬาเวลา
แล้วก็จักรยานแล้วก็กิ่ง
เหนื่อย นี่ฮะ จักรยาน นี่จักรยานคันใหม่นะเพื่อนๆตอนนี้
เพื่อเพื่อ
ตอนนี้ขาแบบ
ตอนขากลับเรามาเล่นอันนี้ได้ไหม
เหมือนจักรยานมันมันแค่อีกแล้วเพื่อนดูเขาเรียกอะไรมันคันเล็กเกินตัวไปแล้วเพื่อนดู
พี่ดิว
นี่น้องๆที่บ้านอยู่ปหนึ่งนี่
อันนี้ เพื่ออันนี้
น้ำหนักเท่าไหร่เพื่อนๆ
ที่ทำได้สุดแล้วนะดู
ตอนนี้น้องรันฟาร์มสิบสองเพื่อนๆปหนึ่งเพื่อนๆหนักเท่าไหร่ นี่ น้องๆบางคนปสามแล้วยังไม่ถึงสามสิบเลย
ใช่
อืม
เยอะเกิน
อ่ะฮะ กลับมาใหม่ดิเธอยอมรับความจริงว่ากินเยอะเกินเลยเหรอ นี่ถ้าไม่ใช่คนคนดีดนี่อ้วนไปแล้วเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆบรรยากาศของพืชสวนโลกเชียงใหม่ วันนี้เป็นวันที่มี อากาศอึมครึมเพื่อนๆปกติร้อนแดดเปร่งๆนะเนี่ย
ถ้าเกิดว่าใครปั่นจักรยานต้องทำแบบนี้นะ
นี่เพื่อน น้องรันมีความสามารถด้านการปั่นจักรยานแล้วก็เล่นสเก็ตบอร์ด อ่าโรลเลอร์เบลดพวกนี้เพื่อน
สเก็ตบอร์ดที่ไหนโรลเลอร์เบด ตรงไปเลยเหรอคะ
ถ้าเพื่อนๆที่เป็นเพื่อนน้องรันรันจะรู้ว่าน้องรันรันนั้นเขาเล่นไอซ์สเก็ตอะไรพวกนี้ นี่ การจะเล่นได้ชำนาญขนาดนี้ก็ต้อง สูญเสีย เนื้อฟันปากแตกเล็กน้อยเอ
อยากไป
นี่นะเพื่อนๆเราจะพา น้องรันรันจะพาเพื่อนขึ้นไปบนเนินที่เป็นวงเวียนตรงข้างหน้าราชพฤกษ์ว่าเป็นวิวเป็นยังไงเพื่อนนี่ วิ่งไปนู่นแหละเอ้ยปั่นจักรยานไปนู่นแล้วเบรกดิเบรก เบรกมีทำไมไม่เบรกอะ มาทางนี้มาทางนี้ ใช่ นี่ฮะเพื่อน เราอยู่ราชพฤกษ์จริงๆนะเพื่อนๆหนุนทางเข้าอยู่ ฤดูร้อนนี่ก็แบบว่าใบไม้หายไปหมดเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่นะครับ ออกกำลังกันตอนเช้า อะไรแบบๆนี่ ชื่อรันรันแต่ไม่ชอบวิ่งเพื่อนๆชอบปั่น ที่
เออเราพาเพื่อนๆขึ้นไปดูข้างบนนะคะ
ไปเลยนะเพื่อนๆ
อันนี้อันใหญ่นะเราต้องทำแบบนี้ค่ะ
เอา
เก็บ
อ่าครับเพื่อนๆน้องรันไม่ปลาเดี๋ยวแบบพาพาไปเองนี่ ตั้งแต่ บ้านน้องรันมาอยู่ที่นี่สองปี เคยขึ้นไปบนนี้ครั้งเดียวตอน เล็กที่มาอยู่ นี่เป็นครั้งที่สองนะครับเพื่อน
ตากล้องเพื่อนเพื่อหา ตากล้องนะคะอ้วนมากเลยค่ะ
เธออ้วนกว่าฉันอีก
ฮะ
อ่าไหนๆก็มามุมนี้เพื่อน
แต่เธออ้วนนะคะเพราะเธอเป็นเฉกอ้วนอ้วนเขียวค่ะ
ตรงนี้ ตรงนี้คือพระธาตุทันใจใช่ไหม
ใช่
นี่ครับเพื่อนๆบรรยากาศดีมาก
ตากล้องอ้วนมากเลยค่ะเพื่อนเพื่อน เพราะตากล้องคือเสียงอ้วน
อ่ะเดี๋ยวป๊าจะพาไปดู ข้างบนนะครับเพื่อนๆเรามาถึงต้นไม้ข้างบนแล้วนะครับต้นนี้ก็คือต้นราชพฤกษ์ อ๋อ อุทยานราชพฤกษ์ต้นต้นไม้ตรงวงเวียนก็ราชพฤกษ์นี่เองครับเพื่อนๆนี่ ดอกสีเหลืองๆเพื่อนๆเคยเคยเห็นไหม นี่นะครับเพื่อนๆเรามาถึงวิวสุดเท่ข้างบนละ น้องรันกับวิว โอ้โหโอ้โหเท่ไหมเพื่อน
แม่
นี่ครับเพื่อนๆ อากาศดีมาก จริงๆช่วงนี้จะต้องเป็นช่วงที่เรามี พี เอ็ม แล้วนะเพื่อนๆเชียงใหม่เนี่ยแต่ว่านี่เดือนกุมภาเอ้ย มีนาแล้วเพื่อนๆเราอากาศยังดีอยู่เลยเพื่อนยังไม่ พี เอ็ม
ฮัลโหล
โอ้นี่นี่ฮัลโหลฮัลโหล
แม่อยู่นู่น
แม่อยู่นู่นนะ
ป้ากูอยู่นู่น
นู่นป้ากุกอยู่นู่นนะเห็นไหมเพื่อน ป้ากุกป้า
ก็คือพี่คนสวยค่ะ
ป้ากุกวิ่งอยู่ตรงนู้น
พี่คนสวยที่แข่งในคลิปเราค่ะ
เรียก เรียก เรียกแม่ตัวเองว่าป้ากุกอุ้ย ดูนักวิ่งคนนี้ดีวิ่งเร็วมาก
เพื่อนเพื่อน น้องได้เล่นเพลงกาวค่ะนี่ค่ะ
อันนี้คือเพกาวเหรอ
ใช่ค่ะนี่ค่ะดูนะ
แล้วลัน กางเกงขาดตูด
ไม่
มันไม่ใช่สไลเดอร์เดี๋ยวมันขาดตูด
น้องจะไปเล่นสไลเดอร์ตรงนู้นจริงๆใช่ไหม
เออไปเราไปเล่นสไลเดอร์จริงๆลาลงได้ โอเคเราพาเพื่อนๆมาชมวิวเสร็จละ ไปดูที่จักรยานหายยัง
มีคนขโมยไปแล้วมั้ง
ไปดิก็ไปดูดิ
ยังไม่หายค่ะ
อืมอ่ะลงไปเลย
เพื่อนๆลงฝั่งนี้ไปเลย
โอ้โหเพื่อน มันสูงมากเลยนะแต่ว่าเราขึ้นมาอย่างง่ายดาย
เพื่อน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 ลงฝั่งนี้ไปเลย
ลงฝั่งนี้คนละฝั่งนะ ไป let's go
เพื่อนเพื่อนรอด้วย
นี่ฮะเพื่อนๆระหว่างทางการลง เนี่ยแล้วลานของจริงจะต้องไม่ลงดีๆเพื่อนๆนี่ บรรยากาศมันแปลกๆนะเนี่ยมันจะฝุ่นหรือว่ามันจะฝนตก ไหนลองสูดหายใจลึกๆดิ เป็นไง
เหม็นดอกไม้
มีตรงไหนดอกไม่เห็นมีสักดอกเลยไป ไปปั่นจักรยานต่อ นี่นะครับเพื่อนเดี๋ยวเราจะ พาน้องอลันไปเล่นที่เพกาว อ้าวไปไหนอ่ะมาทางนี้เร็ว นี่ครับเพื่อนนี่เราลงมาแล้วนะเพื่อนนี่โอ้โหใหญ่โตมาก นี่นะครับ เพื่อนๆ น้องๆปั่นจักรยานเป็นหรือยังครับเนี่ย ในวันในวัยห้าขวบนะฮะ นี่น้องรันยังห้าขวบอยู่เลยนะขึ้นปหนึ่ง นี่ฮะเพื่อนๆมีนักวิ่งมาออกกำลังกายเต็มไปหมดเลยเพื่อนๆ แต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่วันเนี้ยตัวลงเยอะหรือไม่เยอะ นี่ เดี๋ยวเราจะพา น้องรันรันไปเล่น playground นะครับนี่ จะมีโซนที่เป็น playground อยู่ นี่เพื่อน คือปั่นเก่งจริงเพื่อนๆแต่ว่าเบรกไม่เป็นเพื่อนๆนี่สามารถกล้าที่จะพุ่งลงเนินแบบมีร่องน้ำอยู่ข้างๆ ให้เขามั่นใจในฝีมือของเขาพอสมควร ป้าป้าใจป้าป้าอยากให้พุ่งลงไปนะจะได้เข้าใจโลกว่าการเอา body ไปถูกับ อะไรบางอย่างมันแสบ <laughs> ไปเฮ้ย นี่ พังหมดรถ
ไม่พัง
นี่ครับเพื่อน
ป้ามันไม่พังดูดูดูมันไม่พังเลย
ก็ระวังดี นี่ฮะแม่แม่ก็มาวิ่งเพื่อนๆป้าป้าก็มาถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูแล้วก็ คุมเด็ก นี่ อากาศดีมากเลยเพื่อนๆ บ้านมันเหมือนจะพังแล้วป่ะเนี่ย คราวที่แล้วมันยังแบบ เงาเงาวับวับเลยอันนี้มันซีดๆแล้ว นี่คืออุปกรณ์ผจญภัยที่เขากำลัง มุ่งหน้าไปนะครับนี่ น่ากลัวไหม เอ้ยข้างในมีเปลมีใครมาแอบนอนข้างใน
พ่อจะทำปกอ่ะ
ปกอะไรอ่ะ ปกไหนยังถ่ายอยู่เลยว่าปกอะไร อ่ะ นี่ฮะเพื่อนๆมีเปลด้วยข้างในอ่ะ นี่เพื่อนๆป๊าป๊าขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้ว ต้นนี้เพื่อนๆมันเป็นต้นไม้ที่กินได้นะเพื่อนๆคนเชียงใหม่เรียกผักเหือดเพื่อนๆคนทางภาคอื่นแล้วฝึกจะเรียกผักฮีหรือเปล่านี่ครับเพื่อนๆมันสามารถเอาไปแกงกินได้นะเพื่อนรสชาติอร่อย มันเป็นต้นไฟชนิดหนึ่งเพื่อนนี่ พอถึงฤดูนี้มันจะ ใบร่วงแล้วก็แตกยอดใหม่เพื่อน เนี่ย เอาไปทำแกงทำอะไรได้เยอะแยะเลยเพื่อนนี่นี่ป๊าป๊าขึ้นมาอยู่ข้างบนละ น้องรันไปนอนเปรออยู่ตรงโน้นเพื่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย เสียวเหมือนกันนะทั้งที่รู้ว่ามันไม่หล่น เนี่ยมันเป็นเปของใครเนี่ย
ของของต้นไม้
ต้องมีพี่เพิร์ลชอบมาแอบนอนตรงนี้แน่เลยเขาก็เลยเอาเปมาแปะ
ไม่ช่วยได้
เราเจอลิงเพื่อนๆ ลิงที่กำลังปีนต้นไม้ในตะกี้โอ้โห แล้วก็มาหัวโนนี่นะ นี่ ที่
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเราพาไปตรง คุณเค้กดำ
เอ้า
อันที่หนึ่งนะคะเปเราเราต้องรู้จักเปก่อนค่ะ
แล้วไงต่อ
และที่สองมีต้นไค่ะ
ทำไมต้องปีนด้วย
อันที่สาม ขึ้นไปในนี้ค่ะ
นี่อ่ะ ฝึกกล้ามเนื้อเหรอ ฝึกผจญภัยใช่ไหมอ่ะไปเลย
ตรงตัวฝึกตรงตัว
เพื่อนๆดูดิเพื่อนๆใบของต้นเมื่อกี้มันแบกใบอ่อนสวยมากเลย นี่ มันอร่อยมากนะเพื่อนๆนี่ป๊าป๊าก็ชงมันเหลือเกิน อ่ะไปดิ จะเดินแบบบนนี้ทำไมเนี่ยฮะ เดี๋ยวผมของน้องลาลันนี่เดี๋ยวป๊าป๊าจะไว้ให้ถึงตูดเลยไว้จนครูไล่ให้ไปตัดเลย ตอนแรกไว้ตัดผมสั้นแล้วไม่ตัดแล้ว ทำไมอ่ะ
มานั่ง
เฮ้ยตรงนั้นมีบ่อปลาด้วยอ่ะ น่ะ
ค่ะ
มีบ่อปลา อืมนู่นนู่นนู่น
ไปนะคะเดี๋ยวเราออกกำลังกาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็สไลเดอร์ค่ะ
ลาลานกางเกงขาดลุกขึ้นมา
เราต้อง speed ค่ะ
กางเกงขาดตูดหมดเพื่อนๆ เพื่อนๆไม่ได้มันไม่ใช่สไลเดอร์ก็อย่าไปสไลด์นะเพื่อนๆสงสารแม่ต้องมาปะกางเกงขาดตูด อ่ะไปเล่นเลย
ไอ้ที่จริงไอ้
เครื่องเล่นไม่ค่อยจะมีเลยเพื่อนๆ ส่วนใหญ่จะเน้นการเดินการวิ่งกันเนาะที่เนี้ย อ่ะโยกได้เปล่า โอ้โหท่ามัน advance มากเลยนะ ก็เล่นยังไงกันแน่ อุ้ย
นี่ค่ะนี่ค่ะ
ไหนป้าป้าจะดึงให้มา โอ้หนักอ่ะ น้องรันนี่ตัวใหญ่อันดับสองของห้องนะเพื่อนๆ เพื่อนของน้องรันอีกคนหนึ่งนี่สูงกว่ารันไปอีก ห้าเซนหรือสิบเซนเลย ตัวปิ๊กมากเลย คนมันแข็งแรงอะเนาะ อันนี้เอาไว้ทำอะไรเนี่ย อุปกรณ์นี้เล่นยังไง
สไลเดอร์
ไม่ใช่เขาเอาไว้เล่น ซิทอัพอันเนี้ย
เอาเล่นแบบนี้
มันไหลไปไหมล่ะ
ไปสิ
อืมอืม อืม นี่ครับเพื่อนๆก็ น้องรันบอกว่าจะเล่นให้มันทุกอันเลยเพื่อนนี่อันอันรองสุดท้ายแล้วเพื่อน นี่ อันนี้ก็แพนกล้องให้ดูบรรยากาศอีกรอบหนึ่งครับ พี่ๆก็กำลังจะมาตีแบดกัน มีตีแบดมีบาสเกตบอลด้วยเพื่อน เจ๋งมากเลย นู่นนะเพื่อนๆพระธาตุ พระธาตุอยู่ข้างบนเพื่อนๆเรียกอีกแล้ว อ่ะ
ด้วยนะ ใช่
อ่ะเอาเล่นดีๆระวัง ป้าขี้เกียจพาไปทำแผลหัวโน ใช่เปล่า
ใช่
น้องรันบอกว่าหิวข้าวแล้วเพื่อน ปั่นไปปั่นมาหิวข้าวหิวข้าว นี่คือ วันนี้คนน้อยมากเลยเพื่อนๆหรือว่าเรามาเร็วเกินไป เมื่อกี้ออกบ้านยังยังมืดๆอยู่เลย ก็ไปเล่นดิ เอาไปเลย นี่ครับ ก็น้องๆที่อยู่เชียงใหม่บ้านไม่ไกลเกินไปก็แนะนำให้มาออกกำลังกายที่นี่ก็ work มากครับเพื่อนๆ เพราะว่าปลอดภัยไม่มีรถเลย
ขาตั้งให้หน่อย
นะครับน้องรันจะสาธิตการลงเนิน แบบเบรกไม่เป็นนี่ฮะ ไปแล้วเพื่อนๆ แฟวนี่คือ ถ้าข้างหน้าเป็นบ่อเป็นเบอร์ก็ลงเลยไม่มีเบรกเบรกไม่เป็น ไปนู่นละนี่ก็ป๊าป๊าก็กำลังวิ่งอยู่เฮ้ยเหนื่อย นี่ครับเพื่อนๆมาออกกำลังกายกันเถอะเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง นี่ฮะเพื่อนๆ ติดใจการลงเนินนะเพื่อนนี่ โอ้โหโห นี่มันเด็กที่ชอบความเร็ว ฟิวฟ้าว อ๋อติดใจความเร็วอ่ะ
ขึ้นเนินอีกนะ
เอาเลยเอาเลยไปเลย ระวังรถด้วยนะถ้ามีรถมาไม่ต้องลงนะรอให้รถไปก่อน เนี่ยเพื่อน มาติดใจการลงเนินอะไรของเขาเนี่ยแล้วก็ไม่ไม่ยอมฝึกการเบรก เนี่ย พอค้นพบความสนุกของการลงเนินแล้วก็ กิจกรรมนี้ก็เกิดซ้ำแปดร้อยห้าสิบห้าครั้ง นี่ เบรกเบรกเบรกกดที่มืออ่ะ เอ๊ะหรือว่าเขาต้องการจะฝึกการเบรกหรือว่าเขาชอบความเร็วที่ปะทะบนใบหน้าของเขา อันนี้ก็ไม่อาจทราบได้ ได้แต่รอว่าเมื่อไหร่จะ ได้ไปทำแผล ไปละ มาอีกแล้วครับเพื่อน ซ้ำไปซ้ำมากับเนินแล้วตอนนี้แหมเบรกเป็นแล้วนี่หว่า เออเบรกเป็นแล้วเบรกเป็นแล้ว ว่าปกติต้องเลยไปนู่นเลย นู่นนู่นไปอีกรอบเพื่อนเดี๋ยวป้าซูมไปชุบ เอาหายนู่นนู่นนู่นชุบ ซูมเข้าไป เอาไม่ถึงไม่ถึง อ่ะปล่อยปล่อยให้เขาฝึกครับเพื่อน ประสบการณ์คือสิ่งล้ำค่าที่สุดในโลก มาดูแม่ วอร์มดีกว่านี่เพื่อน โอ้โห ระวังเป้าแตกนะ อ้าวเป็นวิดีโอซะแล้ว นี่นะครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ ทำการออกกำลังกายเสร็จแล้วเราจะกลับบ้านแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็กำลังเดินไปที่รถเราเข้ามาจากประตูหลังนะเพื่อนๆ ประตูสำหรับคนที่ออกกำลังกาย ประตูปิด แปดโมงนะเพื่อนๆ แล้วก็เข้าจากข้างหลังนะเพื่อนข้างหน้าไม่เปิด นี่แต่ว่าข้างในเขาให้ออกกำลังได้เพื่อนๆ ตอนนี้พี่ยามก็มาปิดประตูเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วเราจะไปได้อย่างไร อันนี้เราจะกลับแล้วนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดถ่ายพาให้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย อันนี้ที่เราเอาห้อยไว้เป็นจะได้ไปขี่แคมป์นี้ค่ะ
นี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆบ๊ายบาย
และจะได้ดูวิว